ครับท่านผู้ชมท่านฟังและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขายนะครับขายชุดยกนะ ชุดยกถ้าท่านใดอยากสูงนะครับ ยกได้ตั้งแต่ ดีแม็ก ดีแม็ก ที่เป็นคอยสปริงนะครับ ปั๊มสายอะ ดีแม็ก ปั๊มสายพวก ดีแม็ก นะครับ แล้วก็ยันไปถึง ดีแม็ก ปี สองศูนย์ศูนย์สาม ที่เป็นคอยสปริงนะคอยสปริงแบบนี้เนี่ยครับ เป็นคอยสปริงแบบนี้นะครับ นะ โอเคครับที่เป็นคอยสปริงแบบเมื่อกี้นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ปีศูนย์สามถึง ปีสองพันสิบเก้านะ ใส่กันได้หมดเลยนะครับ ชุดยกนะครับ ถึงปีสองพันสิบเก้า ปีศูนย์สามเนี่ย แบบเนี้ยใส่กันได้หมด ยกขนาดสูงเท่าไหร่นะครับ หนึ่งนิ้วนะหนึ่งนิ้วพอดีนะครับ ส่วนยกคอลูกหมากเนี่ยจะเป็นแค่หกหุน เพราะว่าถ้าสูงกว่านี้มันจะล้อมันจะแบะ ก็จัดชุดไปนะครับ ใหม่กว่านี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะ ใหม่ของใหม่เลยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ที่ หนึ่งพันบาทนะครับ ถูกๆเลยนะครับ งาน CNC ครับ งานเนียนๆนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ เก็บเงินปลายทาง ไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มเติม รับประกัน รับประกันสินค้าตลอดการใช้งานนะครับ นะครับ ที่คุณแบบ โอ้โอกาสแตกยากผมเลยค่ารับประกันไงนะเพราะว่าเป็นงานที่ว่าใช้งานหัวกึ่ง CNC นะครับ ใช้ยิงเอาอะไม่ใช่ใช้หลอม ไม่ใช่เหล็กหล่อนะ นะครับ ไม่ใช่เหล็กหล่อ ถ้าเหล็กหล่อมันจะแตกไม่ได้ ไม่มาตรฐานอันนั้นนะครับ ก็ใช้เป็นเหล็ก เหล็กกึ่งครับ เหล็กใช้ระบบหัวตัดนะครับ ก็งานดีอยู่นะครับ ก็พันหนึ่ง เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถ้าท่านใดสนใจ ก็โทรมาบอกได้ มีทุกขนาด มีขนาดหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่ง ถึงสองนิ้วเลยนะครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวต่ำได้หมดนะครับ ก็สำหรับ อีซูซุ นะครับ ชุดยกสำหรับ อีซูซุ อยากสูงไง และตัวสูงก็อยากสูงไปอีกก็ได้นะครับ ตัวเตี้ยอยากสูงก็ได้ อะไรประมาณนี้ ยกหนีน้ำท่วม <laughs> นะครับ ประมาณนี้ก็อย่าทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ให้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นบทสนทนาเพียงนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ